มาเพชรบูรณ์ สิ่งที่จะต้องกินกันนะ ไก่ย่างวิเชียร ต้องมากินอยู่วิเชียรบุรีอยู่เพชรบูรณ์นะของแท้นะครับทุกคน นะ ตอนนี้มาอยู่หน้าร้านนะฮะไก่ย่างสามดาวเอ้ยสามสาวสินะ ตอนนี้อยู่ไหนพี่วิเชียรบุรีเนาะโอเค อยู่ในเขตของวิเชียรบุรีอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ นี่ไก่ย่างนะฮะ นะของแท้วิเชียรบุรี นะเดี๋ยวพาไปดูตรงเตาย่างนะครับ อันนี้เส้นนี้ไปกรุงเทพนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเข้าเพชรบูรณ์นะครับ โอ้ยนอกจากมีไก่ย่างแล้ว หมูด้วยนะนี่โอ้โหครับเป็นตาแซ่บหลายสู นี่ฮะไก่ย่างตัวเป็นๆอ๋อมันเป็นดิมันตายแล้วดิ <laughs> นะฮะ น่ากินนะครับ นี่หมูเป็นชิ้นๆนี่ ร้อนๆแบบนี้นะของแซ่บเลยแหละ นะไก่ย่างวิเชียรบุรีนะร้านสามสาว โอเคนะทุกคน